แล้วเราเองในเรื่องการทอก็มีความหลากหลาย
ครับ
นะคะในในในลายต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งเอ่อต้องก็ต้องเราก็นับว่าโชคดีที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงกรุณาที่จะพัฒนาไหมไทยมาโดยตลอดนะคะในช่วง
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าได้มีการอนุรักษ์แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
ท่านฮะในตลาดโลกเนี่ยนะเราเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมสิ่งทอเราเนี่ยตอนนี้เราอยู่สักประมาณแถวแถวไหนครับท่านครับ
เออถ้าดูในในเชิงแฟชั่นนะคะอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยถ้าเอาเขาเขาจะดูเป็นเมืองเมืองเนี่ยใช่ไหม
ครับ ครับ
อย่างกรุงเทพเนี่ยเราก็พยายามผลักดันให้เราเป็นกรุงเทพเมืองแฟชั่นนี้เป็นต้นเนี่ยนะคะถ้าในโลกเนี่ย
ค่ะ
ที่จัดอันดับล่าสุดเนี่ยเราเป็นอันดับที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
นะคะ
ครับ
ถ้าในในเอเชียเนี่ยเราเป็นอันดับที่ห้าในอาเซียนเนี่ยเราเป็นอันดับที่สองรองจากสิงคโปร์นะคะ
อืม
ครับ
ซึ่งเราเองก็พยายามที่จะเร่งผลักดันว่าทำยังไงเราจะเป็นที่หนึ่งในอาเซียนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับท่านครับในแง่ของโรดแมพเราจะทำยังไงให้อุตสาหกรรมเราเติบโตได้มากกว่านี้อาจจะไม่ได้หมายเฉพาะมูลค่าในแง่ของปริมาณนะครับแต่ในแง่มูลค่าเพิ่มที่ต่างชาติจะมีให้กับแบรนด์
อืม
Made in Thailand ของเรานะฮะ
ค่ะก็คงไม่ใช่เฉพาะเรื่องของผ้าไหมอย่างเดียวนะคะ
ครับ
เอ่อเรื่องผ้าไหมเรื่องของผ้าฝ้ายที่เป็นเป็นเรียกว่าหัตถกรรมเนี่ยเราก็มีการเร่งพยายามที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะหรือคุณภาพในเรื่องของการฟอกย้อมก็ดีหรือตัวเส้นใยก็ดีให้ดีขึ้นนุ่มขึ้นนะคะดูแลรักษาง่ายขึ้นนี้เป็นต้นหรือมีการผสมระหว่างไหมกับเส้นใยประเภทอื่นให้มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาตัวผู้ประกอบการเองด้วยนะคะทั้งในอุตสาหกรรมสิ่งทอโดยรวมนะคะไม่ใช่เฉพาะไหมอะนะคะทั้งในแง่ของการผลิตก็ดีในแง่ของการบริหารจัดการเพื่อที่จะลดต้นทุนนะคะหรือให้มีประสิทธิภาพในการผลิตมากขึ้นและนอกจากนี้ที่สำคัญอีกด้านหนึ่งก็คือบุคลากรในภาคอุตสาหอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือนักออกแบบนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
ปีนี้เรามีหลายโครงการในการพัฒนานักออกแบบนะคะแล้วล่าสุดนี้ก็คือมีการประกวดด้วยนะคะ
อืม
อันนี้เรามอบให้สถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมนะคะจัดประกวด นักออกแบบนะคะเราเรียกเรียกว่า เป็นการ ประกวดที่เรียก คือทั้งในเรื่องของ นวัตกรรมใหม่ๆไม่ว่าเรื่องของการออกแบบการเอา material นะคะหรือวัสดุมาใช้นะคะด้านการเทคนิคการผลิตหรือในแง่ของความคิดสร้างสรรค์หรือคอนเซ็ปต์นะคะจะมีประกวดเอ่อเนี่ยค่ะให้ให้ยื่น ได้ในในวันที่สิบสองกันยายนนี้นะคะ แล้วก็จะมีการคัดมาเหลือประมาณสิบห้ารายนะคะแล้วก็จะมีการพาไปดูงานด้วยนะคะคนที่สิบห้ารายที่ที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยค่ะก็จะได้ไปงานของ Seoul Fashion Week นะคะพาไปดูงานศึกษาดูงานด้วยนะคะนอกจากมีเงิน
ค่ะ
รางวัลนะคะมูลแล้วก็การศึกษาดูงานเนี่ยเป็นมูลค่าประมาณหนึ่งล้านบาทนะคะที่เราเตรียมที่จะกระตุ้นให้นักออกแบบไทยนะคะมีความสนใจที่จะเอ่อเรียกว่า พัฒนาเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะคะค่ะ
อืม ค่ะ
ครับครับขอบพระคุณมากครับท่านทิบดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้ที่เราห่วงว่าเดี๋ยวประเทศข้างๆเรานะครับจะเอา
อืม
อุตสาหกรรมสิ่งทอไปหมดเลยเรากลายเป็นเขาเรียก
ครับ
sunset industrial นะฮะก็
โอ้
อืม
คือแบบเป็นอุตสาหกรรมที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วล่ะแย่แต่ไม่นะครับเท่าที่ฟังดูท่านวิดีก็โอ้สู้เหมือนกัน
ครับ อืม
ค่ะ
นะฮะทางฝ่ายราชการนะครับ
ครับ อืม
พยายามจะทำไงให้เราเนี่ยหนีจาก
อืม
เพื่อนบ้านนะครับเพื่อขยับขึ้นมา
ครับ
ค่ะนะคือจริงๆเนี่ยตลาดใหญ่ที่สุดของไทยนี่นะคะที่ส่งออกเนี่ยผ้าไหมนี่ก็คือสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะคะคู่แข่งของเรามีจีนมีเวียดนามอะไร
ครับ
อืม
ต่างๆแต่ว่าจุดเด่นของเราเนี่ยก็คือว่าความละเอียด
อืม
ความละเอียดของฝีมือ
และมีเอกลักษณ์ด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าไหมเนี่ยได้สองแบบคือจะ
ครับ
ครับ
ทอด้วยเครื่องจักรก็ได้
ครับ
ครับ
หรือว่าจะทอด้วยมือก็ได้ถ้าพูดถึงงานที่เป็นงานฝีมือเนี่ยประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย
ครับ
ครับ
แล้วพี่หยงพี่วิทราบไหมคะว่าไหมเนี่ยนอกจากจะไปทำเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปเน็ก